สวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่งทับสาม ทุกคนนะครับ ตามที่ครูได้บอกไปว่าเมื่อเราออนไลน์นะครับ เรานะครับออนไลน์แล้วแต่เราไม่ได้ตอบครูนะครับวันนี้ครูก็เลยมาอัดคลิปนะครับในการสอนพวกเราเนาะเกี่ยวกับนิราศภูเขาทองนะครับคราวที่แล้วนะครับครูได้สอนนักเรียนนะครับทั้งกลุ่ม A และกลุ่ม B เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือถึงตรงนี้ใช่ไหมลูก ถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันขโมงนะครับอันนี้นักเรียนก็ทราบดีไปแล้วนะครับว่า คราวที่แล้วเราถึงโรงเหล้านะครับก็คือสุนทรภู่เนี่ย ก็คือผ่านเส้นทางการเดินทางถึงโรงเหล้านะครับก็เล่าบรรยายสภาพโรงเหล้าต่างๆนะครับแล้วก็นึกถึงตัวเองนะครับที่เคยดื่มสุรานะครับจนมีวรรคนี้ลูกถึงสุราพารอดไม่วอดวายไม่ใกล้กายแกล้งเมินก็เกินไปนะครับวรรคนี้บ่งบอกว่าสุนทรภู่เนี่ยนะครับเขา ได้ผ่านโรงเหล้าได้ผ่านสุรานะครับและเขาก็บอกว่าถ้าไม่พูดถึงถ้าไม่กล่าวถึงเลยมันก็เกินไปนะครับเพราะเราเองก็คนเป็นคนที่ดื่มสุรานะครับโอ้บาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเรานะครับสุนทรภู่ได้เปรียบน้ำเหล้าหรือน้ำเมาเนี่ยนะครับเป็นน้ำนรกนะครับอันนี้คือผ่านไปนะครับเพราะนั้นหนึ่งทับสามถึงตรงนี้แล้วถูกต้องไหมครับอ่ะต่อมานะครับครูจะพานักเรียนไปดูนะครับเมื่อผ่านโรงเหล้าก็จะผ่านบางจากลูก เขาจะมาบางจากบางพลูนะครับบางโพ นะครับแล้วก็มาบ้านยวนนะตรงนี้นะมาบ้านยวนนะครับเพราะฉะนั้นครูจะผ่านไปหนึ่ง สอง สาม สี่สถานที่เลยนะครับโดยนะครับเอาเพลงฉ่อยเข้าไป นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครูขอฉ่อยช้าก่อนนะครับเพื่อให้ได้อรรถรสนะครับเพราะนักเรียนไม่อ่านให้ครูเนาะครูเศร้ามากเลยนักเรียนแบบเออคือแบบนักเรียนไม่อ่านให้ครูเลยนะครับ เออไม่ช่วยครูเลยไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยเนี่ย นะครับ แป๊บหนึ่งนะ
Shopee เจ็ดเจ็ด Non-Stop Free Shipping Sale ลด
ครูโฆษณาอยู่นะลูก
เลยที่ Shopee Shopee Bubble เกมใหม่ เล่นทุกวันยิ่งมีสิทธิ์รับรางวัลมากมายรวมกว่า
แป๊บหนึ่ง
เก้าแสน บาทกดเข้าเกม Shopee Bubble แล้วมาสนุกกัน
อ่ะโอเคพร้อมลูก ถึงบางจากจากวัดพลัดพี่น้องมามัวหมองม้วนหน้าไม่ฝ่าฝืน เพราะรักใคร่ใจจืดไม่ยืดยืนจำต้องขืนใจพากมาจากเมือง ถึงบางพลูคิดถึงคู่เมื่ออยู่ครองเคยใส่ซองส่งให้ล้วนใบเหลือง ถึงบางพลัดเหมือนพี่พลัดมาขัดเคือง ถึงผลัดเมืองผลัดสมรมารอนลนถึงบางโพโอพระศรีมหาโพร่มนิโรธมุขมูลให้พูนผลขอเดชะอานุภาพประทศสพลให้ผ่องพ้นภัยพานสำราญกายถึงบ้านยวนลวนแลโลง สะพังมีข้องขังกุ้งปลาไว้ค้าขายตรงหน้าโรงโพงพางเขาวางรายพวกหญิงชายพร้อมเพียงมาเมียงมองจะเลี้ยวลับกับเขต รถ จะเลี้ยวกลับลับเขตประเทศสถานทรมานหม่นไหมหรือไทยหมองถึงเขมาอารามอารามทองพึ่งฉลองเลิกงานเมื่อวานซืนอ่ะโอเคครับตอนนี้นะครับสุนทรภู่แจวเรือต่อไปลูกเดินทางมาถึงบางจากนะครับบางจากก็นึกถึงบางจากคือชื่อสถานที่นะครับบางก็คือลักษณะที่มันมีแม่น้ำนะครับเป็นคลองเล็กๆเขาเรียกว่าบางนะจากอาจจะมีต้นจากเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ตอนนี้สุนทรภู่เดินทางมาถึงบางจากจากวัดพลัดพี่น้องก็คือนึกถึงการจากพลัดพรากจากพี่น้องนะครับ มาม้วนหน้านะครับก็คือมาม้วน มามัวหมองม้วนหน้าไม่ฝ่าฝืนนะครับอันนี้เป็นคำศัพท์นะลูกอ่าเป็นคำศัพท์ม้วนหน้าแปลว่าอะไรลูกม้วนหน้านะครับถ้าเราดูนะครับใน หน้าสุดท้ายนะครับคำว่าม้วนหน้าเนี่ยจะแปลว่า แปลว่าอะไรนะม้วนหน้านะครับ อ่ะปกติแล้วนักเรียนจะต้องมาแปลให้ครูนะแต่นักเรียนไม่ ให้ความร่วมมือในการเรียนกับครูเนาะครูก็เลยต้องอัดคลิปนะครับเพื่อ เอ่อให้มันสมบูรณ์แบบนะครับ ในการเรียนการสอนของเรานะครับ โอเคนะครับม้วนหน้านะครับ เออหาก่อนนะแป๊บหนึ่งอ่ะม้วนหน้าแปลว่าซ่อนหน้าเพราะความอายสุนทรภู่อายนะครับที่ได้พลัดพรากจากน้องนะครับถึงบางจากจากวัดพลัดพี่น้องก็คือจากวัดบุรณะมาแล้วก็พลัดพรากจากพี่น้องมานะครับแล้วก็มีความอายที่ตัวเองเนี่ยได้จากพี่น้องมานะครับเพราะรักใคร่ใจจืดไม่ยืดยืนจำต้องขืนใจพากมาจากเมืองที่จากมาครั้งเนี้ยที่พลัดพรากจากมาครั้งเนี้ยก็คือฝืนใจมานะครับถึงบางพลูนะครับคิดถึงอะไรลูกถึงบางพลูคิดถึงคู่เมื่ออยู่ครองมาเดินทางมาถึงบางพลูแล้ว คิดถึงครู่นะครับคิดถึงคู่ครองของตัวเองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเคยใส่ซองส่งให้ล้วนใบเหลืองก็คือใบเหลืองคือใบพลูนะครับเขาจะส่งให้ตอนแต่งงานหรือว่า ก็คือแห่ขันหมากอะลูกแห่ขันหมากหรือหมากพลูนะครับก็จะมีพิธีนี้นะครับถึงบางพลัดนะผ่านบางพลัดมาแล้วถึงบางพลัดเหมือนพี่พัดมาขัดเคืองทั้งผัดเมืองผักสมอนมาลอนลนก็คือ พัดพรากจากน้องมาจากทั้งเมืองจากทั้งสมรแปลว่านางอันเป็นที่รักนะครับถึงบางโพโอ้พระศรีมหาโพธิ์ร่มนิโรธมุขมูลนะรุกขมูลให้พูนผลนะครับนิโรธ รุกขมูลแปลว่า โคนต้นไม้นะครับอันนี้รุกขมูลเป็นคำแปลนะลูกเป็นคำศัพท์แปลว่าโคนต้นไม้นะครับนิโรธนิโรธแปลว่าอะไรครับลูกนิโรธนะครับ นิโรธแปลว่าความดับทุกข์นะครับถึงบางโพก็นึกถึงต้นศรีมหาโพธิ์ที่องค์สัมมาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ไว้นะครับที่ต้นนี้ก็คือท่านดับทุกข์เนี่ยที่ใต้ต้นไม้นี้นะครับแล้วก็ขอพรพระศรีมหาโพธิ์ว่า ขอเดชะอานุภาพพระทศพลให้ผ่องพ้นภัยพานสำราญกายก็คือให้ข้าพเจ้าเนี่ยทำไมลูกสำราญกายก็คือเดินทางตลอดปลอดภัยให้ไปถึงเจดีย์ภูเขาทองนะครับต่อมาเดินทางต่อมาส่วนผู้เดินทางต่อมาก็คือถึงบ้านยวนล้วนแต่โลงแลสะพังมีข้องขังกุ้งปลาไว้ค้าขายตรงหน้าโรงโพงพางเขาวางรายพวกหญิงชายพร้อมเพียงมาเมียงมองก็คือถึงบ้านยวนเนี่ยนักเรียนสังเกตไหมว่าบ้านบ้านยวนจะมีโรงแลสะพังนะครับก็คือมีโรงปลานะครับมีข้องขังก็คือข้อง นะมีข้องขังกุ้งปลาไว้ค้าขายคือ บ้านยวนเนี่ยนะครับอยู่ริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็มีข้องมีปลาแสดงว่า บอกได้เลยว่าสุนทรภู่เดินทางผ่านบ้านยวนก็คือเห็นการทำเกษตรเห็นการทำประมงนะครับอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ เราได้เห็นการทำประมงอยู่นะครับก็ ก็บรรยายถึงสภาพภูมิประเทศของบ้านยวนนะครับ ตรงหน้าโรงโพงพางเขาวางรายพวกหญิงชายพร้อมเพียงมาเมียงมองนะครับ ก็โพงพางก็คืออุปกรณ์ดักจับปลาชนิดหนึ่งนะครับ และก็เดินทางมาถึงเขมาอารามอารามทองพึ่งฉลองเลิกงานเมื่อวานซืนสุนทรภู่แจวเรือต่อมาถึงวัดเขมาภิรัตารามนะครับก็บอกว่าวัดเขมาเนี้ยเพิ่งฉลองเลิกงานเมื่อวานซืนไปก็คือเพิ่งมีงานประจำปีไปนะครับจากคราวที่แล้วเมื่อวานซืนนะครับสุนทรภู่ก็เดินทางมาถึงที่วัดเขมาภิรัตารามนะครับต่อมาครับสุนทรภู่ก็บรรยายว่าถึงเขมาภิรัตารามแล้วเนี่ยเมื่อครั้งก่อนน่ะเคยมาที่วัดแห่งนี้คือวัดเขมาภิรัตารามนะครับก็คือ โอ้บางหลังครั้งสมเด็จบรมโกศมาผูกโบสถ์ก็มาได้มาบูชาชื่นชมพระพิมพ์พระพิมพ์ริมผนังยังยั่งยืนทั้ง แปดหมื่นสี่พัน ได้วันทาโอ้ครั้งนี้มิได้เห็นเล่นฉลองเพราะตัวต้องตกประดาษวาสนาประดาษว่าตกต่ำนะลูก ตกอับตกต่ำนะครับเป็นบุญน้อยพลอยนึกโมทนาพอนาวาติดชนเข้าวนเวียนก็คือเมื่อครั้งก่อนเนี่ยโอ้ปางหลังครั้งสมเด็จบรมโกศสมเด็จบรมโกศนี้หมายถึงรัชกาลที่สองนะครับเมื่อตอนที่สุนทรภู่เป็นคนรับใช้หรือว่าเป็นคนสนิทของรัชกาลที่สองเนี่ยนะครับก็ได้มาผูกโบสถ์ที่นี่นะครับผูกโบสถ์ก็คือทำบุญที่นี่แล้วก็ตัดฝายลูกนิมิตที่นี่ก็คือ อ่าก็คือทำบุญฉลองงานการบุญนะครับที่วัดเขมาภิรตารามชมพระพิมพ์พระพิมพ์ก็คือพระพิมพ์ก็คือพระเครื่องนะครับชมพระพิมพ์ริมผนังผนังอย่างยั่งยังยั่งยืนทั้ง แปดหมื่นสี่พัน ในวันท้าคือได้กราบไหว้ แปดหมื่นสี่พัน องค์ที่อยู่รอบพระอุโบสถนะครับของวัดแห่งนี้นะครับก็คือวัดเขมาภิรตารามนะครับแต่บัดนี้นะครับไม่ได้มาฉลองด้วยแล้วนะครับเพราะตัวเองเนี่ยตกอับวาสนาบุญน้อยเหลือเกินนะครับขออนุโมทนาเอานะครับและสุนทรภู่ก็บรรยายว่า พอนาวาติดชนเข้าวนเวียนหลังจากนั้นสุนทรภู่ก็แจวเรือต่อไปที่เลยวัดเขมาภิรตารามไปนิดนึงก็ราวานาวาแปลว่าเรือลูกเรือของสุนทรภู่ทำไมฮะ เรือของสุนทรภู่เนี่ยติดชนเข้าวนเวียนหมายความว่าเรือของสุนทรภู่ติดในน้ำวนนะครับมันจะเป็นน้ำวนฟูฟูฟูเป็นน้ำดูดนะครับน้ำดูดสุนทรภู่ไปนะครับดูดเรือไปแต่สุนทรภู่ก็ช่วยได้นะครับ สุนทรภู่ก็พยายามที่จะออกนะครับก็จะมีบทประพันธ์นะครับอ่ะอ่านต่อเลยลูกบทประพันธ์นี้นะครับ เป็นจังหวะนะลูกฉ่อยช้า ดูน้ำกลิ้งเชี่ยวเป็นเฮ้ยรถ ดูน้ำวิ่งกลิ้งเชี่ยวเป็นเกลียวกรอกตรับกระชอกฉาดฉัดชวัดเฉวียนบ้างคลุ้งคลุ้งวุ้งวงเหมือนกง เวียนดูเวียนเวียนพางพางเป็นวาง วนทั้งหัวท้ายกายแจวกระชาก จ้วงคันเลยล่วงเลยมากลาง คันเลยล่วงเลยทางมากลาง หนโอ้เรือพ้นบนน้ำในสาชนยัง ใจยังวนหวังสวาทไม่คลาดคลา นะครับ ตลาดแก้วแลไม่เห็นตลาด ตั้งสองฝากฝั่งล้วนแต่และ สองฝากฝั่งก็แต่ล้วนสวนพฤกษาโอรินรินกลิ่นดอกไม้ใกล้คงคาเหมือนกลิ่นผ้าแพรดำร่ำมะเกลือเห็นโศกใหญ่ใกล้น้ำระกำแฝงทั้งรักแซงแซมสวาดประหลาดเหลือเหมือนศกพี่พี่ช้ำละกรำเกลือเห็นลักเรือแรมสวาดมาคลาดคลางถึงแผงนนชนละมาตลาดขวัญมีพวงแพ ก็ มีพวงแพรแพรวพันเขาขายเขาค้าขายทั้งของสวนล้วนเรือ อยู่เรียงรายพวกหญิงชายประชุมกันทุกวัน คืนอ่ะโอเคครับลูกสุนทรภู่เดินทางนะครับผ่านวัดเขมาภิรัตารามมาแล้วนะครับก็ทำไมครับ ก็ถูกน้ำวนนะครับดูดเข้าไปนะครับสุนทรภู่ก็บรรยายน้ำวนไว้ว่าพอนาวาติดชนเข้าวนเวียนดูน้ำวิ่งกลิ้งเชี่ยวเป็นเกลียวเกราะมันหมุน ดูดลงไปนะครับกลับกระชอกฉัดฉัดฉวัดเฉวียน บ้างพลุงพลุงบุ๋งวงเหมือนกงเกวียน นะครับก็คือน้ำมันวนนะเนาะเหมือนกงเกวียนคือล้อเกวียนนะลูกเออเป็นวงกลมนะล้อเกวียนนะหนูรู้รู้จักล้อล้อเกวียนเนาะนะครับดูเวียนเวียนคว้างคว้างเป็นวากวนนะครับ ก็มันเวียนวนนะครับส่วนน้องพวกก็พายพาพยายามพายเรือลูกทั้งทั้งหัวท้ายกายแจวกระชากจ้วงก็คือจ้วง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 นะครับทั้งเรือทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจ้วงเพื่อเพื่อจะออกจากน้ำวนนะครับน้ำวนเนี่ยมันจะทำให้เรือเนี่ยสะบัดหรือว่าดูดนะครับพอดูดไปปุ๊บเรือก็จะล่มนะครับเพราะฉะนั้นสุนทรภู่ต้องต้องพายนะครับ กายแจวกระชากจ้วงคลายล่วงเลยทางมากลางหน โอ้เรือพ้น วนในสาชนเรือพ้นน้ำแล้วครับหลังจากที่พยายามพายมา แบบทั้งหัวท้ายกระชากจ้วงเรือพ้นน้ำแล้ว ใจยังวนหวังสวาทไม่คลาดคาแต่ว่าใจของพี่ทำไมยังวนยังสวาทกับน้องอันเป็นที่รักอยู่ไม่คลาดคลานะครับส่วนท่านผู้เดินทางต่อมาถึงตลาดแก้วนะครับ ส่วนท่านก็บรรยายว่าตลาดแก้วแลไม่เห็นตลาดตั้งไม่มีตลาดแล้ว แต่สองฝากฝั่งนี้มีสวนพฤกษาคือมีสวนดอกไม้ได้กลิ่นโอ้รินรินกลิ่นดอกไม้ใกล้คงคาได้กลิ่นของดอกไม้หอมชื่นใจมากเลยเหมือนกลิ่นผ้าแพรดำร่ำมะเกลือนะครับแพรดำร่ำมะเกลือก็คือ การที่เอาเราเอาผ้าแพรเนี่ยไปย้อมสีมะเกลือนะครับซึ่งเป็นสีดำ นะครับ ก็ ส่วนพวกก็บรรยายนะครับเห็นโศกใหญ่เห็นโศกใหญ่โศกในที่นี้หมายถึงต้นโศกนะครับ เห็นโศกใหญ่ใกล้น้ำระกำแฝงระกำคือ พืชชนิดหนึ่งนะครับมันอยู่แฝงอยู่ในน้ำนะครับทั้งรักแซงนะครับแซมสวาดประหลาดเหลือมีต้นรักนะครับมันมาแซงมันมาแซมอยู่นะครับสวาดประหลาดเหลือเหมือนโศกพี่ที่ช้ำระกำเจือแต่บัดนี้พี่กำลังโศกเศร้าอยู่ใจของพี่กำลังระกำอยู่เพราะรักเรื้อแรมสวาดไม่คลาดคลาเพราะว่าใจของพี่เนี่ยรักน้องไม่คลาดคลาเลยนะครับไม่คลาดคลายขอโทษนะไม่คลาดคลายคือความรักของพี่ความสวาทความคิดถึงนางอันเป็นที่รักเนี่ย นะครับยังรักอยู่นะครับไม่คลาดคลายนะครับก็คือรักนางคิดถึงนางอันเป็นที่รักมากในตอนนี้แม้จะเดินทางผ่านมาหลายสถานที่แล้วก็ตามนะครับต่อมาครับ สุนทรภู่ก็แจวเรือต่อมาอีกก็คือถึงแขวงนนท์ชลมาศตลาดขวัญมีพวงแพรแพรวพันเขาขายของ นะครับทั้งของล้วนอะไรลูก ทั้งของสวนล้วนเรืออยู่เรียงรายพวกหญิงชายมาประชุมกันทุกวันคืน เมื่อเดินทางเข้าตอนนี้สุนทรภู่ออกจากกรุงเทพแล้วนะครับถึงแขวงนนท์นะครับชลมาศตลาดขวัญผ่านตลาดแก้วผ่านตลาดขวัญมาแล้วเรียบร้อยชลมาศคือการเดินทางทางน้ำเนาะเข้าสู่จังหวัดนนทบุรีก็มาที่ตลาดขวัญสุนทรภู่ก็บรรยายว่าตลาดขวัญเนี่ยมีพวงแพรแพรวพันธุ์เขาขายของก็คือขายผ้าแพรขายของต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอยู่ที่นี่นะครับมี ทั้งของสวนของสวนก็คือพืชผักธัญญาหารต่างๆนะครับ อยู่ในเรือนะครับแต่ก่อนขายของบนเรือนะครับอยู่เรียงรายพวกหญิงชายประชุมกันทุกวันคืนนะครับก็มาประชุมกันอยู่ที่นี้นะครับตลาดขวัญนะครับต่อมาครับเป็นบทอาขยานของเรานะครับเป็นบทอาขยานของเราก็คือถึงบางพูดเนาะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ ตอนนี้สุนทรภู่กำลังเดินทางมาถึงบางธรณีแล้วนะลูกอ่ะไป พร้อมกันได้ไหมลูก มาถึงบางธรณีทวีโศกยามวิโยกยากใจ ให้สะอื้นโอ้สุทธาหนาแน่นเป็นแผ่น พื้นถึงสี่หมื่นสองแสนทั้งแดนไตรเมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัยล้วนน้ำเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจเหมือนนกไร้รังเร่อยู่เอ กาถึงเกร็ดย่านบ้านมอนแต่ก่อน เก่าผู้หญิงกล้าวมวยงามตามภาษาเดี๋ยวนี้มอนถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตาทั้งผัดหน้าจับทำเมาเหมือนชาวไทยโอสามัญผันแปรไม่แท้เที่ยงเหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิง ทิ้งวิสัยนี่หรือจิตคิดหมายมีหลาย ใจที่จิตใครจะเป็นหนึ่งอย่าพึงคิดถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัตว์มีคนรักรสถ้อยอร่อย จิตแม้นพูดชั่วตัวตายทำลาย มิตรจะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจาอ้าโอเคนะครับสุนทรภู่เดินทางมาถึงบางธรณีคือชื่อสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับก็นึกถึงตัวเองนะครับนึกถึงแผ่นดินเนี้ยมันกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน มีความโศกเศร้าเสียใจนะครับกว้างใหญ่ไพศาลถึง สี่หมื่นสองแสน ทั้งแดนไตรนะครับ สี่หมื่นสองแสน ทั้งแดนไตรแปลว่าอะไรนะครับคนที่หาคำศัพท์เขาจะตอบครูได้นะครับแต่ตอนนี้คนที่หาคำศัพท์เขาไม่อยู่แล้วนะครับในที่นี้นะครับหมายถึงความลึกและความหนาของแผ่นดินตามความเชื่อของคนโบราณนะครับก็คือ สี่หมื่นสองแสน ทั้งแดนไตรความหนาความลึกของแผ่นดินนะครับ แผ่นดินเนี่ยมันมีความกว้างความหนาความลึกมากนะครับ ถึงบางธรณีนึกถึงแผ่นดินเพราะธรณีแปลว่าแผ่นดินนะครับสุนทรภู่ก็นึกถึงตัวเองเมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัยล้วนหนามเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจเหมือนนกไร้รังเร่อยู่เอกาเปรียบตัวเองเนี่ยไม่มีแผ่นดินจะอยู่นะครับไม่มีพระสุธาพระสุธาแปลว่าแผ่นดินเนาะไม่มีแผ่นดินจะอยู่อาศัยนะครับล้วนหนามเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ นะครับมันมันเจ็บแสบมันคับแคบใจมากในในการเนี้ยนะครับในขณะเนี้ยนะครับ เปรียบตัวเองบอกว่าเหมือนนกไร้รังเร่อยู่เอกานะครับก็คือเปรียบตัวเองเหมือนนกที่ไร้รัง นะครับไร้รังมากนะครับถึงเกล็ดย่านเดินทางต่อมาครับถึงเกล็ดย่านบ้านมอญแต่ก่อนเก่าผู้หญิงกล้ามวยงามตามภาษาเดี๋ยวนี้มอญถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตาทั้งผัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทยนะครับจับเขม่าคำศัพท์นี้หมายถึงอะไรครับลูกจับเขม่าเป็นวิธีการแต่งผมของผู้หญิงสมัยโบราณนะครับใช้เขม่าผสมน้ำมันหอมใส่ผมนะครับ ก็คือ ทั้งผัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทยนะครับ อ่ะก็บรรยายว่าลักษณะของปากเกร็ดเกร็ดย่านก็คือปากเกร็ดในปัจจุบันนะเป็นบ้านมอญนะครับผู้หญิงเนี่ยกล้าวมวยงามตามภาษานะครับก็คือก้าวมวยผมว่างั้นเถอะนะครับ เอ่อเดี๋ยวนี้มอญถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตาคือมีไรผมมีไรจุกนะครับเหมือนตุ๊กตามอญก็เปลี่ยนไปนะครับทั้งผลัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทยนะครับจับเขม่าก็คือวิธีการแต่งหน้าของคนในสมัยก่อนนะครับก็ใช้เขม่าผสมน้ำมันหอมระเหยใส่ผง นะครับ มาบัดนี้โอ้สามัญผันแปรไม่แท้เที่ยงเหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิงทิ้งวิสัย ทิ้งวิสัยในที่นี้หมายถึงอะไรครับทิ้งวิสัยในที่หมายถึง ละขนบประเพณีเดิมนะครับทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วคนมอญเนี่ยเปลี่ยนไป นะครับนี่หรือจิตคิดหมายมีหลายใจที่จิตใครจะเป็นหนึ่งอย่าพึงคิดบัดนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปทุกอย่างไม่เที่ยงแท้และแน่นอนนะครับมันเป็นสัจธรรมของชีวิตก็คือทุกอย่างผันแปรไปตามกาลเวลานี่หรือจิตคิดหมายมีหลายใจที่จิตใครจะเป็นหนึ่งอย่าพึงคิด นะครับหมายความว่ายังไงลูกก็คือ จิต จิตของคนเราเนี่ยมีคิดมีหมายมันมีหลายใจ จะให้เป็นหนึ่งเนี่ยก็อย่าพึงคิดก็อย่าปรารถนาอย่าหวังขนาดนั้นเลยนะครับต่อมาครับถึงบางพูดพูดดีเป็นก็คือสุนทรภู่เดินทางมาถึงบางพูดนะครับก็พูดดีเป็นสีสักมีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตก็สอนเกี่ยวกับการพูดถ้าเราพูดดีมันก็จะเป็นสีเป็นศักดิ์แก่ตัวเองนะครับมีคนรักนะครับมีคนนิยมชมชอบแต่ถ้าพูดชั่วมันก็แม้นผู้ชั่วตัวตายทำลายมิตรจะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจาถ้าพูดชั่วก็ทำไม เอ่อทำลายมิตรนะครับจะดีจะชั่วอยู่ที่การพูดจานะครับโอเคนะครับต่อมาครับครูจะพานักเรียนนะครับไป มาบางพูดนะลูกบางพูดนะครับบ้านใหม่นะครับบางดือนะครับบางหลวงเชิงรากนะครับ อืม หนึ่งสองสามสี่สถานที่นี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะหนึ่งชั่วโมงนะครับครูจะผ่านสี่สถานที่นะโอเคไปลูก อาบางพูดไปแล้วเนาะเป็นบ้านใหม่เลยกันครับ
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่
อ้าวลาซาด้านะลูกแป๊บหนึ่งนะ
รับโค้ดส่วนลดฟรี หนึ่งร้อย บาท หรือโค้ดส่วนลด สองร้อย บาท
ต้องกลับครับต้องกลับ
เขาถูก มีพนักงานถูกเอ่อ
ต้องกลับครับต้องกลับโอเค ไป ถึงบ้านใหม่ใจจิตก็ชิดอ่านถึงหาโอ้ขอโทษเอาใหม่ ถึงบ้านใหม่ใจจิตก็คิด อ่านจะหาบ้านใหม่มาดเหมือนปรารถนาขอให้สมคเน เถิดเทวาจะได้ผาสุขสวัสดิ์กำจัด ภัยถึงบางเดือโอ้มะเดือเหลือประหลาดบังเกิดชาติมาแรงดีมีใน ไส้เหมือนคนพาลหวานนอกย่อมขม ในอุปมาเหมือนมะเดื่อ เหลือละอาถึงบางหลวงเชิงรากเหมือนจากรักสู้เสียศักดิ์สังวาสพระศาสนาเป็นล้นพ้น เป็นล่วงพ้นลนราคะครา เป็นล้นพ้นรนราคราคาถึงนางฟ้าจะให้ไม่ใหญ่ ดีอ่ะโอเคครับสุนทรภู่เดินทางมาถึงบ้านใหม่ผ่านบางพูดมาแล้วผ่านบ้านใหม่ก็นึกถึงอะไร นึกถึงจิตตัวเองที่อยากได้บ้านใหม่นะครับจะหาบ้านใหม่มาตรปรารถนาคือสุนทรภู่เนี่ยไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับบวชแล้วก็เดินทางไปวัดต่างๆก็ขอให้ได้บ้านใหม่ก็คือให้ขอให้ได้ จำวัดที่ใหม่อะไรเงี้ยลูกขอให้สมคเนเถิดเทวาจะได้ผาสุขสวัสดิ์กำจัดภัยนะครับถึงบางเดื่อส่วนผู้เดินทางมาถึงบางเดื่อก็ นึกถึง บางเดื่อโอ้มะเดื่อเหลือประหลาดมะเดื่อคือผลไม้ชนิดหนึ่ง นะครับคือพืชชนิดหนึ่งมีลูกนะครับ มีมีลูกมีเมล็ดนะครับโอ้มะเดื่อเหลือประหลาดบังเกิดชาติแมลงหวี่มีในไส้เหมือนคนพลานหวานนอกย่อมขน เหมือนคนพาลหวานนอกย่อมขมในอุปมาเหมือนมะเดื่อเหลือละอานะครับส่วนผู้บอกว่า ต้นมะเดื่อน่ะนะครับมันมีมันเกิดชาติแมลงหวี่มีในไส้ก็คือมันมีแมลงหวี่ อยู่ในผลของมะเดื่อนะครับเปรียบได้กับคนพาลหวานนอกย่อมขมในหมายความว่าไงลูก เหมือนคนพาลหวานนอกย่อมขมในคือคนพาลเนี่ย มันหวานนอกนะพูดจาดีนะดูดีนะเหมือนจะดีนะแต่ข้างในทำไมคิดร้ายคิดพาลคิดจะจองล้างจองผลาญส่วนเขาก็เปรียบเหมือนคนพาลหวานนอกย่อมขมในเหมือนมะเดื่อที่มันผลข้างในมันดูผลข้างนอกมันดูสวยมากแต่ข้างในมันมีแมลงหวี่มีในไส้นะครับอุปมาเหมือนมะเดื่อเหลือละอาถึงบางหลวงเชิงรากเหมือนจากรัก ถึงเดินทางมาถึงบางหลวงละ ก็เหมือนจากรักมาสู้เสียศักดิ์สังวาสพระศาสนานะครับ ก็ ตอนนี้เสียศักดิ์เรื่องความรักละความรักมันแพ้นะแต่ฉันน่ะขออุทิศขอสังวาสขออยู่กับพระศาสนา นะครับเป็นล้นพ้น รนราคะราคา นะครับราคาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงราคาของลูกแต่ราคาในที่นี้หมายถึงราคะหมายถึงความยินดีในกามารมณ์นะครับเป็นล้นพ้น รนราคะราคานะครับ นะครับก็คือ ก็คือเขาขอก็ขอให้หลุดพ้นนะครับจากกามารมณ์ทั้งหลายนะครับก็คือให้หลุดพ้นอ่ะไม่เกี่ยวกับความรักแล้วตอนนี้มุ่งสู่พระพุทธศาสนานะครับ ถึงนางฟ้าจะให้ไม่ใหญ่ดีก็คือถึงนางฟ้าเอานางฟ้ามาให้ ให้เป็นความรักให้เป็นคนที่ชอบให้มีความเสน่หาเกี่ยวกับความรักไม่ใหญ่ดีละสุนทรทุกสุนทรภู่พอแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าเพราะนั้นเราก็เดินทางมาถึงตรงนี้นะครับครูจะเบรกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับวันนี้เรามาถึงตรงไหนบ้างลูกอ่าเริ่มจากอะไรลูกเรามาถึงตรงนี้เลยโอ้เยอะมากนะเรามาบางจากบางพลูบางโพบ้านยวนนะครับถึงวัดเขมาภิรัตารามสุนทรภู่พายเรือมาอีกก็คือตลาดแก้วนะครับตลาดขวัญนะครับบางธรณีนะครับบ้านมอนนะเกาะเกร็ดบ้านมอนนะครับถึงบางพูดบ้านใหม่บ้านเดื่อบางเดื่อนะครับแล้วก็บางบางหลวงเชิงรากนะครับครูจะหยุดเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวครูจะอัดอัพคลิปนี้ลงนะครับและให้เรียนตอบคำถามหรือว่าทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับไปก่อนนะครับนี่คือการถอดบทประพันธ์ทีละ ย่อหน้านะครับเราต้องจำเป็นจะต้องอ่านบทประพันธ์เพราะสมมติผู้แต่งมากดีมากเลยลูกเรื่องราวต่างๆจะดำเนินไปนะครับเหลืออีกนะครับเยอะพอสมควรนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงตรงนี้ละบางหลวงเชิงรากนะครับ นะครับถ้าใน ชั่วโมงต่อไปเราจะออกจากนนทบุรีเข้าสู่ปทุมธานีนะครับเดี๋ยวครูจะมาต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับเข้าเรียนนะครับแล้วก็ดูคลิปวิดีโอของครูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ